สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลจ้า หรือว่ามิมีแสงทองฟินแลนด์จ้าพี่น้อง กำลังเดินทางกลับค่ะเมื่อคืนนี้พากันนอนพักอยู่ แถวแถว ออกมาจากชลลี่โอ้ออกมาจากอันอย่างนะพอหมองลินประมาณ20โลนี่แหละค่ะ ก็หาที่พักนะคะ เพราะว่าอันมีสิแวะไปบ้านค่ะไปแวะไปหาหมอไปเปลี่ยนยางนะคะ ไปเปลี่ยนยางฟันเนี่ย เราบ่รู้ว่าหมอเพิ่นเขียนอิหยังไว้เนี่ยอ่านลายมือบ่หมอบ่ออก เดี๋ยวสิว่างดเผ็ดก็สิอ่านเป็นงดเอียดอีก <laughs>
งดบ่ได้ดอก
ลายมือหมออ่านยาก
แหมหมอเปลี่ยนงดได้ไหม
ก็เลยว่า โทรนัดอัน อยู่คลินิกไว้นะคะคลินิกทำฟันโทรนัดเพิ่นไว้แล้วเพิ่นว่า เลยว่าคุณหมอนัดทำอะไรบ้างคะเขาถามนะ อ่านลายมือหมอไม่ออกค่ะไม่รู้คุณหมอเขียนอะไรไว้บ้าง <laughs> อ๋อเดี๋ยวมาถึงก็รู้เองแต่ว่าที่แน่ๆก็คือต้องไปเปลี่ยนยางอ่ะสัน <laughs> โอเคค่ะเลยว่า มื้ออื่นจะสิเข้าไปนะคะ ตอนแรกก็เลยมื้อนี้ก็เลยต้องเดินทางเข้าจากบุรีรัมย์ก่อนนะคะ ไปหาหมออยู่บุรีรัมย์ก่อนแล้วจังสิได้เข้าบ้านนะคะพรุ่งนี้ก็เดินทางไปเลิงนกทานะคะ ไปสำนักงานคือเก่าจ้ะ สวัสดีไอพอนจ้ะ โซเฟอร์โซเฟอร์ เป็นไงแน่คะพี่น้องเมื่อคืน ม่วนมาเนาะ แต่ว่า ยังเหลืออีกเยอะยังเหลืออีกเพลงอีกอยู่นะคะช่วงเตยล่านะคะว่าท่านได้ขึ้น เพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นมาสั่งว่า เอาแค่นี้นะคะ6 ทุ่มกว่า ว่าฮอดตี 1จ่อยนะคะ
เสียดายเสียดายตอนเด็ดๆเต้ยลาเด็ดๆ
เสียดายเสียดาย เตยล่าเด็ดๆแต่เดียวบ่ได้อันให้พี่น้องได้เบิ่งจ่อย แต่กะอันที่เป็นโชว์ก็ได้โชว์เพิ่นก็ นำเสนอไป ในระดับหนึ่งอยู่นะคะก็ได้ม่วนซื่นนำกัน ขอบคุณ น้องบีด้วยนะคะ มายามพี่หมีนะคะผู้ที่ support ชุดลำไห้ตั้งแต่แรกๆเลยนะคะตั้งแต่เขามาอยู่แสงทองฟินแลนด์แรกๆเลยนะคะ มาเยี่ยมยามถามข่าวแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจ นะคะเพราะว่าเป็นอันพี่ดาว
เจดาพามวนบ่
พี่ดาว พี่ดา พี่หมวยนะคะ <laughs> หลายๆท่านนะคะ
เจดาพามวนใช่ปะ
มาให้กำลังใจนะคะ หรือว่าจะเป็นพ่อกับแม่น้องแม่นนะคะ อันขอบคุณเนาะคุณเอาขอบคุณมาให้กินโอ้ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะ จากพี่หญิงสวีเดนนะคะ เมตตาน้องตลอดเลยนะคะพี่หญิงขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ รวยๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะพี่หญิง โอ้เขาสูงเติบพี่น้องเขาก็อยู่เทิงเขากันเดี๋ยวนี้แต่ว่าเบิ่งคือเจ้าของบ่ได้อยู่เทิงเขา กำลังลงอยู่กำลังลงเขาอยู่ ไกลเติบอยู่ค่ะพี่น้องมาแต่ก็
ขับไว้บ่ได้พี่น้องอันตราย
ตื่นเต้น
ไปเรื่อยๆทุกพื้นที่ในนี้มีการจำกัดความเร็ว
ไปเรื่อยๆ รถแรงอยู่แต่ว่าออกมาแล่น120 บ่ได้คือเก่าก็90
มันแรงบ่ได้
กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีรูปกล้องติดด้วย <laughs> ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายแล้วนะคะนักดนตรี ก็ไปกับพ่อตอดนะคะ แล้วก็ไปส่งนาหนิง
มันขึ้น สะดุดจะว่าน็อตหลุดจะหลุดอะไรไม่รู้
สะดุดอะไรไม่รู้นะคะว่า
สะดุดพื้นเวที
มันน็อตโพอีกแล้วว่าโอ้
ตกหลุมเวที เห็นไปนั่งจมปวดขาอยู่ข้างนอก
ยังหนาวๆซะละยังเจ็บปวดอีกแล้วเพิ่น รอบนี้เราก็เดินทางกลับนะคะแต่อันเห็น บอดเพิ่นก็บอกมันงานกับเขาเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะคะวันที่31อยู่ที่ไหนนะกำแพงเพชรบ่ แต่ว่า
จะได้ไปเที่ยวไกลจัง
<laughs> เบิ่งค่ะพี่น้องทั้งหลังนี่ บ่มีหม่องนั่งเลย
ตรวจจับความเร็วตลอดเส้นทางโอ้ย
ข้างหลังนี่แต่หัวแดนเซอร์ก็เลยว่านอนหลับไปกันเสีย นี่แหละคนนกนี่แหละว่าแย่ดังแย่ตา <laughs> แต่ว่าอันไปฮอดบ้านนี่ไอ้พ่อเราว่าสิเฮ็ดอันให้อยู่แล้วบ่เราบ่ได้ว่าดอกแต่ว่าเราเห็นแล้วว่าแบบว่ามันบ่มี
มันต้องควรสมควรต้องเป็นชั้น
มันควรต้องทำมันควรต้องทำชั้นเก็บของนะคะหรือว่าอยากสิพิจารณาให้ดอกว่าซั่นว่าเบิ่ง
ของจะไม่ได้เสียหาย
น้องจัดของใส่เมื่อคืนน้องนวลจัดของใส่เมื่อคืนนี่แล้วก็ว่าโอ้ลิตนของว่าซั่นลิตนน้อง มันบ่มีหม้องวาง
แล้วต้นน้องๆทีมคอสตูมเขาเก็บของมัน
แม่นจ้ะ
วางทับกันแล้วมันดู
แบบคนนี่ยังจังซี่มันก็จะ
ในของสวยๆเนาะเขาไม่อยากให้เสียหาย
แม่น
เวลาเราไปโชว์จะได้ไม่ต้องรอซ่อมรออะไร
เดินทางกลับค่ะเส้นทางกลับนะคะรักป่ารักเขารักเราด้วยนะ ป่าจีน
ฟ้าปักปักกุญแจ
อะไรอคะปักธงชัย
ปัก
อ๋อขอปัก
สวยสวยมากธรรมชาติที่สวย
เป็นธรรมชาติแบบนี้เหรอคะ เอาหลอดอุโมงค์ก่อนเด้อ
เราจะเข้ารูทางนี้ มุดรูมุดรู
มืดตึ๊บ
โอ
ได้อ้ยู่
ยเห็นแต่ฝรั่ง บ้านเราก็มี โอ้สวยจัง
แล้วก็ไปเจอภูเขาอยู่ด้านหน้า
สวย
พาม
มีทิวทัศน์สวยๆให้ดูด้วย
โอ้มีหอดหัว
เสียงเขาปังพี่น้อง
โอ้ยวิวทิวทัศน์สบายใจค่ะ ทางขางก็เป็นเขาเด้อ
วันนี้ไงกาแฟ
มีรถกาแฟมาขาย
อ้อยมันกาแฟเนี่ย
โอ้ภูเขา รักแต่เขาไม่รักเราเหรอ มาเซน เขากำลังขึ้นเขาค่ะพี่น้อง
อืมอืมอืม เขาทำแล้วเมื่อคืนเขาป่ะเนี่ย
ลอดอุโมงค์ก็มาขึ้นเขา ต้นหมากตาลที่ โอ้ยแต่
ต้นฟ้า
เห็นไหมคะ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนั่นก็นี่ไม่ได้หรอก
เราจับความเร็วตลอดเส้นทาง
ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ คือพอเส้นทางย่ำมันเป็นเทศกาลเนาะค่ะกลับบ้านแบบโอ้โห
มีแต่สวยๆเลย
สุดยอด โอ้ยยามใดสิได้นี่ครับคือเพิ่นเนาะนี่ถึงนี่พอจะคันเนี่ย <laughs> ยามใดสิมีของเจ้าของเนาะเพิ่น จะคันงามๆค่ะพี่น้อง
เรา มองไม่ไป
<laughs> ขึ้นเขาขึ้นเขาจ้ะ เบิ่งบรรยากาศเบิ่งวิวทิวทัศน์ไปก็พอได้ ผ่อนคลายนะคะ ลงไป
หน้าทางตะวันออกไปยังถนนกบินทร์บุรี
น้องจีน้องจี
กบินทร์บุรีปักธงชัย ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
โอ้ถนนสะอาดดีเนาะ
เสียงไป
วังน้ำเขียว ไป <laughs> ลงแล้วลงแล้วพี่น้องลงแล้ว
สวยมาก
สวยอ่ะ
เรียบเลย
100 เมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อย้เข้าสู่ถนนกบินทร์บุรี
โอ
ถนนกบินทร์บุรี ปักธงชัย
จะถึงนางรองแล้วค่ะ ก็สิเข้าบุรีรัมย์นะคะ จากนางรองก็ไปบุรีรัมย์ จะไปหาหมอฟันก่อนนะคะแล้วก็สิเข้าบ้านจ้ะพี่น้อง เข้าบ้านเสร็จแล้วมื้ออื่นจั่งสิเดินทางไปเลิงนกทาค่ะ ไปสำนักงานไปบ้านพักนะคะ แล้วก็เตรียมซ้อมรอบที่ 35 นะคะ เห็นบอสบอกว่าจะเป็นเปิดวงนำเด้ค่ะพี่น้อง เป็นคอนเสิร์ตเปิดวงว่าซั่นว้าวนะคะ
แสดงมีคอนเซ็ปต์ใหม่ๆแน่ๆ
เป็นคอน
<laughs>
แบบว่า บอสก็ส่งเพลงมาให้อันให้แล้วมีเพลงใช้เพลงอะไรบ้างสินะคะ แต่ก็แค่บางส่วนนะคะ ยังไม่ทั้งหมดค่ะให้เราเตรียมตัวนะคะ รอติดตามรับชมค่ะพี่น้องค่ะม่วนแน่นอนนะคะ ผู้ใดเข้ากลุ่มรอบที่ 35 แล้วนะคะก็ได้เบิ่งอีกคือเก่าค่ะพี่น้องได้เบิ่งการแสดงคอนเสิร์ตเปิดวงนะคะ ให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นนำกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่
800 เมตร ขับตรงไปตลอดบนถนนหลวงหมายเลข 24
ให้ความเมตตานะคะเป็นกำลังใจให้กับหมีนะคะ ให้กับมิมิแสงทองฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง บ้านหลังที่อบอุ่นนะคะ ถือว่าเป็นความโชคดีแล้วที่ได้มาอยู่จุดนี้นะคะ เห็นโอกาสเห็นน้องๆทุกคนมีโอกาสที่ดี คือเพิ่นมีโอกาสได้อยู่จุดนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ ถือว่าเป็นโชคดีที่สุดแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าบอสทั้งสองท่านเพิ่นเป็นคนที่แบบว่า
วิสัยทัศน์กว้าง
active แล้วก็วิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะให้โอกาสทุกคน
ขับตรงไปตลอดบนถนนหลวงหมายเลข 24
เพราะฉะนั้นแล้วเราได้รับโอกาสตรงนี้แล้วก็เราต้องรักษาโอกาสแล้วก็ทำตรงนี้ทำหน้าที่ปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณน้านิงด้วยนะคะ ที่พาหลานมานะคะ <laughs> อันเพิ่นก็จะเป็นอย่างตั้งแต่ได้พูดในปวดขานะคะฮอดบ้านเพิ่นจังสิได้คุยกันนะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้กันค่ะพี่น้องคะคลิปหน้ามากันใหม่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่ไปฮอดบ้านก็ไปหาผู้เฒ่าก่อนพ่อเพิ่นดีใจนะคะบ่ได้กลับบ้าน2 อาทิตย์แล้ว <laughs> นะคะแวะไปหาพ่อกับแม่ก่อนนะคะลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ